และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุในบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ได้ครบหน่วยตุ้มและสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่งขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวสองคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีสามคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบสี่คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินห้าคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติและหกคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจากหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน ในขณะนี้บรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่สอง การดำเนินกิจการหวยพัฒนาก็เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนอารมณ์ ของผู้ที่มักเสี่ยงโชคชิงรางวัลเป็นการสร้างอาชีพเสริมสร้างเวียกเฮ็ดงานทำและรายได้ให้แก่ผู้ขายหวย สร้างรายรับเข้างบประมาณของรัฐโดยการเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาด คืนเข้าสู่ระบบการเงินธนาคาร เคียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อลดทอนการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอเฮียนเซิร์น ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล ถือขันขึ้นไปหับเอาหน่วยบานที่ตกลงมาสู่บนห้องหับ ทางด้านนอก เพื่อนำไปบรรจุร่วมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก เพื่อทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์ มีทั้งหมดหกหน่วยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักเข้าใช้อุปกรณ์ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะอำนวยการของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา ได้ให้เกียรติประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักขอเฮียนเชิญ คณะอำนวยการของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา จะได้เสี่ยงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลข หกพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาแม่นหัวหน่วยธุรกิจหนึ่งที่ขึ้นกับการคุ้มครองของกระทรวงการเงินโดยมีภาระบทบาทในการเคลื่อนไหวพิมพ์จำหน่ายใบหวยพัฒนาทั่วประเทศด้วยการนำไส้หลายภาคส่วนเศรษฐกิจเข้าร่วม ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนน้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สอง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขสองพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง การพิมพ์จำหน่ายหรือการซื้อขายหวยแบบทันสมัยมีการจำหน่ายหวยผ่านช่องทางต่างๆเป็นต้นการซื้อผ่านคนขายหวยทั่วประเทศและการซื้อผ่านระบบแอปพลิเคชันถึงโทรศัพท์มือถือที่ได้รับอนุญาตตามระเบียบการ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยผ่านและนำไปวางไว้อยู่บนน้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม การจัดตั้งการออกเลขรางวัลหวยพัฒนามีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ในการเสี่ยงโชคชิงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนน้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ การดำเนินกิจการหวยพัฒนาก็ยังเพื่อเป็นการระดมทุนจากสังคมสร้างรายรับเข้างบประมาณของรัฐเคียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคมและอีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนน้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า การออกเลขรางวัลหวยเลขหกโตแม่นการเสี่ยงเอาหกหน่วยบานจากทั้งหมดหกสิบหน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัลออกเพียงครั้งเดียวจะได้รับผลทั้งเลขหกโตเลขห้าโตเลขสี่โตเลขสามโตเลขสองโตและเลขหนึ่งโตท้าย ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนน้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน และต่อไปขอเฮียนเชิญคณะอำนวยการได้เสียงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเฮียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะอำนวยการ และหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หก ได้แก่หมายเลขหนึ่ง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการได้ยอกันยกเพื่อเฮ็ดให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนนองหับทางด้านนอกขอเฮียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน และในขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปคอยพนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้ พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่สี่สิบสองออกข้างวันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบห้า รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่งเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขหกสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเลขสามตัวได้แก่หมายเลขศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งเลขสองตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ คอยพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้ให้เกียรติออกมาประจำหน้าที่เพื่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ขอเฮียนเชิญ หวยนำสัตว์ ซื้อสี่นำสัตว์ในหนึ่งเกมสามารถลุ้นถูกรางวัลได้ทุกรางวัลนับแต่รางวัลที่หนึ่งหารางวัลที่หก หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสามเจ็ดนำสัตว์เลขลินหมายเลขสามเจ็ดนำสัตว์เลขลิน หวยนำสัตว์รางวัลที่หนึ่งซื้อถือเลขสี่นำสัตว์เลี้ยงกัดมูลค่า หนึ่งพัน กีบจะได้รับเงินรางวัลห้าร้อยล้านกีบ หน่วยบาทหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สองได้แก่หมายเลขสองหนึ่งนำสัตว์เลขนกแอ่น หมายเลขสองหนึ่งนำสัตว์เลขนกแอ่น การเบิกจ่ายรางวัลหวยนำสัตว์หนึ่งเกมเสี่ยงแม่นจ่ายรางวัลเดียวเท่านั้นบ่จ่ายซ้ำซ้อน หน่วยบาทหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสองเจ็ดนำสัตว์เลขเต่า หมายเลขสองเจ็ดนำสัตว์เลขเต่า การออกรางวัลหวยนำสัตว์นำไส้สี่สิบหน่วยบาทนำสัตว์ ในการเสี่ยงเอาสี่หน่วยบาทนำสัตว์มาเป็นผลการออกเลขรางวัล และหน่วยบาทหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สี่ได้แก่หมายเลขศูนย์หนึ่งนำสัตว์เลขป่าน้อยหมายเลขศูนย์หนึ่งนำสัตว์เลขป่าน้อย ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่จะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไป ขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ให้เกียรติออกมาประจำหน้าที่เพื่อทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ขอเฮียนเชิญ สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า รางวัลที่หนึ่งต้องถือหาหมายเลขสี่เลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้หนึ่งเลขท้ายต้องถือกับผลออกมูลค่ารางวัลต่ำสุดหนึ่งตื้อกี่ ถ้ามีเงินรางวัลสะสมแม่นจะได้บวกเพิ่ม สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า หน่วยที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ด หมายเลขศูนย์เจ็ด รางวัลที่สองต้องถือสี่หมายเลขสามเลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้หนึ่งเลขท้ายต้องถือกับผลออกรางวัลละห้าล้านกีบ หน่วยที่สอง ได้แก่หมายเลขศูนย์หกหมายเลขศูนย์หก รางวัลที่สามต้องถือสามหมายเลขสองเลขหน้าจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้หนึ่งเลขท้ายต้องถือกับผลออก รางวัลละสองแสนกีบ หน่วยที่สาม ได้แก่หมายเลขสามศูนย์หมายเลขสามศูนย์ รางวัลที่สี่ต้องถูกสองหมายเลขหนึ่งเลขหน้าจะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ หนึ่งเลขท้ายต้องถูกกับผลออก รางวัลละสามพันกีบ หน่วยที่สี่ ได้แก่หมายเลขศูนย์แปดหมายเลขศูนย์แปด และรางวัลพิเศษสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าต้องถือห้าหมายเลขจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ รางวัลละสิบล้านกีบ และหน่วยที่ห้า ได้แก่หมายเลขหนึ่งแปดหมายเลขหนึ่งแปด ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการการออกเลขรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแมนจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้บรรดาท่านได้รับทราบอีกครั้ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ที่เดือนที่สิบเอ็ดเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบห้า รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หกสอง
ท่านผู้ชมที่เคารพขณะนี้ทางกำลังที่ตามรับชมการถ่ายทอดสดผลการเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่ สี่สิบสอง ในมื้อนี้เพื่อดมทั้งคืนครั้งนั้นรับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียงหกโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เลขเสียงห้าโตหมายเลขที่ออกแก่หมายเลข หก สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เลขเสียงสี่โตหมายเลขที่ออกแก่หมายเลข สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เลขเสียงสามโตหมายเลขที่ออกแก่หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เลขเสียงสองโตหมายเลขที่ออกแก่หมายเลข หนึ่ง หนึ่ง และเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขที่ออกแก่หมายเลขหนึ่งจากนั้นสืบต่อในการออกหวยน้ำสัตว์ซึ่งออกอยู่สี่ข้างด้วยกันผลการเลขรางวัลมีดังนี้หมายเลขสามเจ็ดน้ำสัตว์ลินหมายเลขสองหนึ่งน้ำสัตว์นกแอ่นหมายเลขสองเจ็ดน้ำสัตว์เต่าและหมายเลขศูนย์หนึ่งน้ำสัตว์ป่าน้อยจากนั้นสืบต่อในการออกเลขสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าซึ่งออกอยู่ห้าข้างด้วยกันผลการเลขรางวัลมีดังนี้หมายเลขศูนย์เจ็ดหมายเลขศูนย์หกหมายเลขสามศูนย์หมายเลขศูนย์แปดและหมายเลขหนึ่งแปดนี่คือผลการเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่สี่สิบสองในมื้อนี้แสดงความยินดีน้ำท่านใดที่เสี่ยงโชคและถือเลขรางวัลทุกท่านสามารถเดินทางครับเงินรางวัลได้มื่นเศร้าในมงคลการสำหรับการถ่ายทอดสดดำเนินวันนี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดโทรภาพแห่งชาติลาวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในงวดต่อไปสบายดี
หวยพัฒนา
ประกอบส่วนชุกยูหวย
ผลจะตามมาบ่ได้เฮาก็ได้ล้าน
คนมีโชคมาเรวมกันที่นี่ สนมนิวส์วาไรตี้จะพาทุกท่านรวย เปิดโชค เปิดทรัพย์ รับโชครับทรัพย์กันทุกคน รวยรวยเฮงปังปังพาก้าวไปด้วยกัน หวยไทยหวยลาวพัฒนาฮานอย พวกเราจะล้มเจ้ามือไม่ยอมแพ้ รวมพลังคนมีโชค รวมพลังคนดวงเฮง สนมนิวส์วาไรตี้ พาคุณสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ ลอตเตอรี่หวยไทยต้องรีบตาม สนมนิวส์วาไรตี้ ผู้ยิ่งใหญ่จะพาท่านไปให้ถึงฝั่ง ใครที่มีหนี้จะได้ปลดหนี้สักที จะมีเงินใช้ไว้ทำบุญเพิ่มบารมี รวยไปด้วยกัน รวมพลังคนมีโชคไว้ที่นี่ สนมนิวส์วาไรตี้ จะพาทุกคนไปสู่ความฝัน รวยรวยเฮงปังปังไปด้วยกัน ไม่ว่าหวยไหน เราจะพาทุกท่านรวยไปด้วยกัน